เอาแล้ว เอา ไอ้ที่หนีแล้ว เออ มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ใช่ง้อไอ้สัส มึงนี่สร้างคอนเทนต์ให้ทุกวันนะ นี่ใช่แม่คนเดียวที่ขำศรีสัชนาลัยมึงเปล่า
ใช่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 
โอ้ สงสารแกว่ะ
ผมชอบผมชอบเอาเอารับรางวัลก่อน
แม่ขำเบาๆหน่อยเดี๋ยวปอดพัง ขอบคุณรางวัลพิยานะครับขอบคุณครับ
ผมชอบผมชอบ
โอ้ ขำนี่ก็มีเรื่องเลย
ไม่ถ่ายรูป
ครับคุณบิ๊กเลยครับขอบคุณครับ
ไอ้ก้อนน้ำแดงมาถวายกูแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณครับ
เฮ้ยได้ได้ได้
ได้ได้ได้มานี่มาเดี๋ยวผมให้โอเค
เออมึงต้องเป็นคนถ่ายนะ
เออเออ
มึงเป็นคนถ่ายกูนะ
เออเออ
ไอ้เบลมาด้วยทีเดียวเลยเดี๋ยวตบแม่เขาจะเร็วเร็ว
ไอเบลมาเร็วเร็วทีเดียวเร็ว ไอเบลไปเร็วไปเร็วเร็วเดี๋ยวต้องตามนี่เร็วเร็วนั่งเอาสามสองหนึ่งยิ้ม ตายแล้ว แม่ได้แล้วแม่ ยินดีกับแม่ด้วย โอ้ย แม่งเอ้ย
ดีใจกับแม่ด้วยนะ
มึงถ่ายรูปกูนึกว่าชิงแชมป์บอลยูโร มึงอะ
ดีใจ
พี่
ดีใจกับคุณแม่เขา
ไปไปไปถือถือได้ได้ได้นี่ เออถือถือให้น้องหน่อยจะถ่ายรูป
ครับ
จะถ่ายรูปท้องกลัวค้าง
ถ่ายใครบ้างครับ สามคน
เอาถ้าแม่ไม่กล้าลุกมาถ่าย ขอบคุณครับ
ก็ไม่เห็นเจ้าของโทรศัพท์เลย ยืนดีๆเอออ่ะหนู มาอ่ะแม่แม่เสื้อส้มยืมหน่อยนะแม่
เออ
แดงดูดู
แม่แม่แม่ยืนหน่อยแม่
เฮ้ยจะมาจริงเว้ยเออแม่มาแม่มา เออแม่มาแม่มา
โอ้นี่
มาแล้ววะ
ดีนะไฟสว่างนะไฟมืดๆกูคิดว่าลิเกเลยเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับผมครับ
แม่ใส่เสื้อแวบกว่าลิเกกับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมครับ
สุดยอดเลย
ขอบคุณครับเออ
ขอบคุณครับแม่
นึกว่าชุดลำเพลงฝ่ายหญิง น่ารักอ่ะ
โอ้
ดีใจกับแม่ด้วย
แม่แม่แม่ซื้อเสื้อต่อได้ไหมจะเอาไปให้ดาว
ไม่ต้องไม่ต้อง
ชุด ชุดลำเพลงสีส้มไม่มีดิ
อีนี่มันตามกู
เอ่ยอยากบอก ตามเชยว่าพี่ไม่เคย รักใคร เธอเป็นอะไรตาย จมน้ำตาย เธอสิงอยู่ที่ไหน พี่ไผ่เขาก็ย้ายออกไปทั้งตึกเลย
กูแค่มองเฉยๆกูหาที่อยู่อยู่
ขอจับมือที
อยากค่ะคุณพี่พิการทางด้านอวัยวะ
พวงกุญแจไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยเหรอ ขอจับมือหน่อย
โอ้ยอยากจับโอ้ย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 
มันเป็นอะไรอะทำไมมันคันอย่างนี้อะ
คันเหรอ
มันคันนะสิ
ให้แสดงว่าไอ้นี่ไม่ใช่เนื้อคู่หนู
ทำไมอะ
เสียเวลาคุยตั้งนานเดี๋ยวจะเอาแม่งให้คันทั้งตัวเลยนับหนึ่ง
โหย
นับสองนับสามไปไปแล้ว